Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ ตรงนี้มีซากุระสวยมากเลยค่ะ บานเต็มหมดแล้วค่ะ นี่นะดูรถด้วยลูก เผื่อมีรถเขาเลี้ยวเข้ามา โอเค ตรงนี้มีซากุระเยอะมากเลยแล้วก็ โอ้โห เมื่อวานนี่ฝนตกแล้วร่วงเยอะมากเลยค่ะ หลายคนมานั่งปิกนิกกินข้าวกันใต้ต้นซากุระนะคะ โหนี่นะบอกว่า กลีบซากุระที่ร่วงนี่ยังกาสระน้ำเลยนะคะ ตามทางเต็มไปด้วยกลีบซากุระค่ะ ถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกนิดนี่แบบจะไม่ได้ดูซากุระแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะที่มีของเล่นเด็กเยอะนะคะ ก็จะมีครอบครัวพาลูกมาเล่นเยอะมากค่ะ
ที่จังหวัดไอจินะคะ จะมีสวนสาธารณะใหญ่ๆ แล้วก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะ แบบอย่างนี้หลายที่มากเลยค่ะ
บรรดาแม่ๆก็พาลูกๆมาเล่นกัน มานั่งกินข้าวกันนะคะ เด็กๆก็ให้ไปเล่นของเล่นค่ะ ตรงนี้มีเครื่องเล่นใหญ่มากนะคะ เขาชอบเล่นกัน
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ส่วนตัวนะคะ ชอบอากาศช่วงนี้มากที่สุดเลยค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ กำลังดีเลยค่ะ แล้วต้นไม้ก็เป็นสีเขียวสดนะคะ แล้วก็มีดอกไม้บานทุกที่ค่ะ วันหยุดของบ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพาเด็กๆไปเล่นตามสวนสาธารณะที่ต่างๆค่ะ สวนแต่ละที่นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่น มีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปค่ะ เด็กบ้านนี้จะไม่ค่อยชอบไปห้างนะคะ สมมติว่าบอกจะไปซื้อของอะไรเงี้ยบอกขอรออยู่บ้านค่ะ แต่จะขอไปเที่ยวที่ตามสวนสาธารณะแทนค่ะ
ตอนนี้เที่ยงตรงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนค่ะ แดดมีแดด แต่ว่าอากาศเย็นๆหน่อยค่ะ ไม่ร้อนมาก
บีชอบการใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็การเลี้ยงลูกที่นี่มากนะคะ สภาพแวดล้อมดีมากและความปลอดภัยสูงค่ะ และที่สำคัญที่ญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับเด็กๆมาก เช่นที่สวนเนี่ยค่ะ จะมีที่สำหรับเด็กเล่นคือเยอะมากหลายๆที่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
Pas de soleil, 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 pas de soleil.